ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao Rin นะครับ กับบรรยากาศของถนนหนทางในกรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ แยกคอกวัวนะครับถนนราชดำเนินนะครับ ออกมาจากแยกคอกวัว จะไปทางปิ่นเกล้านะครับ ใครที่จะไปทางปิ่นเกล้านะครับให้วิ่ง3เลนขวานะครับนี่ ใครจะไปทางสนามหลวงก็วิ่ง3เลนซ้ายนะครับ ซ้ายสุดนี่ไป ถนน อัสดางนะครับไปทางกระทรวงมหาดไทยหรือว่าปากคลองตลาด ถนนเลียบคลองคูเมืองนะ หรือว่าคลองหลอดนะครับ นี่เป็นรถเมล์ธรรมดานะครับรถเมล์แดง รถเมล์ราคาประหยัดนะครับ รถเมล์ในบ้านเรานี่มีทั้งรถเมล์ไฟฟ้ารถเมล์ดีเซลนะครับนี่ ด้านซ้ายนี่เป็นรถเมล์ไฟฟ้าครับขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ตรงนี้จะเป็นแยกอะไรแยก คลองคูเมืองเดิมแยกพิภพลีลานะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นสนามหลวงนะ ผมจะไป ขึ้นสะพานปิ่นเกล้านะครับ สังเกตเห็นรถทัวร์นะครับรถทัวร์นักท่องเที่ยวนี่ เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ครับ ทัวร์2ชั้น ทัวร์ชั้นเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นสะพาน พระปิ่นเกล้านะครับ สะพานนี้ก็สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2516 นะครับ ทางฝั่งซ้ายจะเป็น โรงพยาบาลศิริราชนะ ทางฝั่งโน้นนะครับฝั่งธนบุรีนะครับ ติดธงชาตินะครับแล้วก็ธง เฉลิมพระเกียรตินะครับสองฝั่งเลย ข้ามจากฝั่งพระนครนะครับ มาทางนี้เป็นฝั่งธนนะครับนี่ หรือว่าทาง อยู่ในเขตบางกอกน้อยหรือว่าบางพลัดนะครับทางด้านขวาน่าจะเป็นเขตบางพลัดนะ ทางซ้ายนี่น่าจะเป็นบางกอกน้อยนะครับ ใครที่จะไปพุทธมณฑลนะครับขึ้นสะพานตรงไปเลยนะครับสะพานคู่ขนาน ไปนครปฐมได้เลยนะครับ นครปฐมกาญจนบุรีนะครับไปได้เลย ขึ้นสะพาน ตรงอย่างเดียวนะครับไปนู่นเลยพุทธมณฑลสาย2 3 4 5 6 7นะครับไปจนถึงนครชัยศรีกันเลย เพชรเกษมนู่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นสี่แยกอรุณนะครับอรุณอัมรินทร์นะครับเลี้ยวซ้ายนี่จะ ไป ศิริราชนะ เลี้ยวขวาไปสะพานพระราม8ตรงไปก็บรมราชชนนีนะครับจรัญ สายใต้นะครับ ตลิ่งชัน ปิ่นเกล้านะครับ เราจะเห็นพาต้านะครับพาต้าปิ่นเกล้า อยู่ด้านหน้านะ จากแยกอรุณอัมรินทร์นะครับผมจะไปเข้าจรัญ ด้านขวาจะเป็นห้างพาต้านะครับ